วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอโยโย่นะคะ ในคลิปนี้เป็น อี พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติวไพ่ซึ่งตัวแม่หมอเองเนี่ยก็จะมาแชร์การอ่านหน้าไพ่ประสบการณ์การดูไพ่นะ ในคลิปนี้จะพูดในเรื่องของการกรีดไพ่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะคะ อยากจะบอกตรงนี้ไม่ได้เก่งมากแล้วโอ้ยเก่งมากเหลือเกินแม่คุณ อยากมาโชว์ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นอยากแบ่งปันเพราะว่าตอนที่เราฝึกดูไพ่ใหม่ๆอ่ะเราอยากได้เทคนิคของการกรีดไพ่ของแต่ละพ่อหมอแม่หมอแต่ละคนเหมือนกัน แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนอ่ะเขาแชร์หรือเขาบอกเขาสอนเราไง ก็เลยศึกษาด้วยตัวเองมาเนาะ วันนี้คิดว่าเรามีประเด็นหรือมีไกด์แดนให้กับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือคนที่สนใจในการกรีดไพ่นะเพื่อการทำนายดวงนะแล้วก็ไม่ได้เจาะจงและสนับสนุนการกรีดไพ่เพื่อปอกเด้งนะคะปอกเด้งตีดัมมี่อะไรอย่างเงี้ยคนละไพ่เนาะ ทีเนี้ย จะมาเป็นไกด์แดนให้ว่าสำหรับการฝึกนะไพ่ที่เหมาะในการฝึกของการกรีดไพ่คือหนึ่ง เป็นไพ่พลาสติกค่ะ ที่ไม่ติดกัน นะ เป็นไพ่พลาสติกที่ไม่ติดกันเช่นตัวเนี้ยไพ่ยิปซี Rider Waite รุ่น Universal นะคะเนี่ยเปิดออกมาก็เป็น The Sun เลย ดีมาก เห็นไหมเขาไม่ติดกันแล้วที่เราเรียนในการกรีดไพ่อ่ะมันจะง่ายนะคะให้เราเลือกไพ่ที่จับดูกระดาษไพ่แล้วเอ้ยเป็นไพ่พลาสติกว่ะไพ่ไม่ติดกันว่ะเอ้ยเหมาะว่ะ รับไพ่นั้นนะมาฝึก หรือจะเป็นไพ่กระดาษแต่เป็นไพ่กระดาษที่เคลือบแบบนี้นะคะเขาเรียกไพ่ Oracle ไพ่โชคดีมีสุข นะอันนี้เป็นไพ่ที่แม่หมอจะใช้วันในวันนี้ ไพ่นี้จะหนากว่าไพ่เมื่อกี้นะคะเอาเอาที่เราถนัด แต่ว่าความแม่หมอชอบในเนื้อไพ่อ่ะมันมีความลื่นมันมีการแบบง่ายมันไม่ใช่ติดกันเกินไป มันมี มันมีความแบบ ไม่ติดกันเลยอ่ะ ทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยง่ายจากการที่จะมาให้เพื่อนๆนะไปซื้อฝึกนะคะ อ่ะต่อมาเทคนิค ถนัดด้านไหน บางคนถนัดมือซ้าย นะ บางคนถนัดมือซ้าย ให้วางไพ่ด้านขวา แล้วค่อยๆกรีดมาค่ะ เห็นไหม เอาที่ถนัด นะ ต่อไป บางคน ถนัดมือขวา ลองเอาไพ่ไปวางด้านซ้ายสิ แล้วก็ค่อยๆกรีด สวยไหม เออ ก็ได้อยู่ เห็นไหม หรือบางคนบอกอุ๊ย ไม่ถนัดว่ะ มันไม่มีอะไรผิดนะไม่มีอะไรถูกนะทุกคน ไม่ถนัดว่ะ ถ้าถนัดมือขวากรีดทางขวาได้ไหมได้ เอาที่เราถนัดนะให้เราฝึกไปหาทางของเราเอง เห็นไหม ได้เหมือนกัน อืม เนี่ย วางซ้ายวางขวาถนัดขวาได้ หรือถนัดทางซ้ายค่ะทุกคน หัดมือซ้ายแต่แม่หมอไม่ถนัดนะแต่ก็จะลองดู เห็นไหม ได้ไม่ถูกทีนี้ รู้แล้วการกรีดไพ่ จะกรีดยังไงก็ได้แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งหลายคนบางคนน่ะเขาไม่ได้ดูแค่หนึ่งสำรับทุกคน แล้วบอกว่าแม่ถ้าไม่ได้ดูแค่หนึ่งสำรับแล้วเราต้องกรีดให้ลูกค้าเลือก เราจะกรีดยังไงบางคนกรีดมาเลยค่ะวงกลมหนึ่งวงกลมสอง แล้วก็ไพ่ตกไพ่เบียดกันตะลุด ตะลุดหวั่นไหว ทีนี้จะแนะนำว่าถ้าเปิดมากกว่าหนึ่งสำรับให้กรีดเป็นแนวตรงค่ะ ทำให้ดู กรีดแบบนี้เห็นไหมหนึ่ง อ้าวเพิ่มค่ะไม่ได้ดูหนึ่งสำรับนะคะ อืม กรีดลงมาสับไพ่เสร็จแล้วนะ กรีดลงมา เห็นไหมดูห้าสำรับใช่ไหมเอามาเลยค่ะห้าแถวค่ะ แล้วก็กรีดเรียงกันแบบนี้เข้าใจไหมเวลาลูกค้าหยิบเขาก็จะหยิบขึ้นมาเอาเอาไว้นี้ค่ะก็หยิบมา ถ้าเราก็มาเปิดอ่าน ธรรมะธรรมโมบางคนเขาอ่านรวมแบบนี้ไงก็กรีดแบบนี้นะคะถนัดแบบไม่กรีดแบบนี้ค่ะลูกค้า เห็นไหม ก็ได้เหมือนกัน นะ ทีนี้เรามาดูการจับกรีด ของมือนะคะ การจับไพ่กรีดของมืออาจับบางคนชอบจับค่อม จับค่อมแบบนี้นะ นิ้วชี้น่ะ จะเป็น จะเป็นตัวที่ control แต่ละใบให้เรียง เออ ถ้าคนถนัดมือนี้ก็ลองทำดูจับค่อมแล้วก็ใช้นิ้วชี้เป็นตัว control ออกมา ทีนี้เวลาคล่อมก็จริงนะเราอ่ะจะไม่กดไพ่กดแบบนี้เลยอืกดสภาพปูยับยุยี่กด ใช่ไหมผ้ามันก็จะเริ่มไปละมันจะเริ่มเห็นไหมผ้ามันจะไม่โอเค เราต้องถนอมทั้งผ้าแล้วก็ไพ่ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้กดแรง การเกลี่ยไพ่จริงๆอ่ะกดเบาๆ กดเบาๆแต่มีตัวมือต้องมีตัว control ได้ นะ กดเบาๆค่ะ แม่หมอวางมืออะ บางคนอ่ะไม่ได้ไม่ชอบจับค่อมแบบนี้ ถูกไหม ไม่ได้ชอบจับค่อม ชอบวางแบบนี้เฉยๆ และเขาใช้นิ้วโป้ในการ control เขาวางแบบนี้นะ เขาก็ใช้นิ้วโป้เนี่ยค่อยๆ control ไปแบบนี้ เออ อะดู ทำมือเบาๆ ค่อยๆลาก เนี่ยนิ้วโป้ง control เห็นไหม และเทคนิคที่จะแนะนำ ก็คือว่าให้ฝึกโดยใช้มือเดียว นะ เวลาฝึกอะอะฝึกกรีดไพ่อะให้ใช้มือเดียว มือที่ถนัด ฝึกถนัดข้างซ้าย ใช้ข้างซ้าย control ไพ่แค่ข้างเดียว ถนัดข้างนี้ทำข้างนี้ ไม่ถนัดจับค่อมก็ถนัดก็จับแบบนี้เบาๆ แล้วก็ค่อยๆกรีด เอานิ้วโป้งเป็นตัว control เห็นไหม นี่แหละการกรีดไพ่ เราไม่ต้องทำมือแรงนะเราลองจับแบบนี้สิ แล้วกรีดมือเบาๆ ถนัดไหม เฮ้ย ได้ไหมเฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ย ชอบว่ะ วิธีนี้โอเค ไปเอาไปทำ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง หรือจับ จับค่อม จับค่อมไม่ถนัด จับแบบนี้ไหม ลองลองแบบนี้ดิ เฮ้ย แล้วเอานิ้วชี้เป็นตัว control จับเบาๆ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  เอ๊ะ ทำไมมันไม่ไปนะ แสดงว่าเรายัง เรายังขยายไพ่ยังไม่ได้ดี น้ำหนักมือเรายังไม่ได้นะ ก็ฝึกอีก เรื่อง ปกตินะคะ อ่ะ ไม่อยากจับแบบนี้ ไม่อยากจับแบบ control อยากวางแค่อย่างนี้มีนะ มีหมอ หมอดูกรีดไพ่สวยมาก วางแค่มือแล้วก็ดันไพ่ เห็นไหม เขาแค่เอาตรงนี้ค่ะ ดันไพ่ เอามาอีกรอบ วางมือเวลาจะดันไพ่ วางแบบนี้ วางจนสุดเลยนะ แล้วก็ ค่อยๆ แล้วตัวที่ control ไพ่ก็คือแค่สั่นตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะค่อยๆกระจาย และตอนเราฝึกแรกๆอ่ะ เราไม่ต้องรีบ บางคนก็ดันไพ่เฉยๆนะ แต่ว่าใช้มือ ใช้หลังมือก็มี หลังมือดันมาแบบนี้ นะ เดี๋ยวแม่หมอจะลองทำ เพราะแม่หมอเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยลอง เห็นไหม เออ แบบนี้ก็ได้ เห็นปะล่ะ หลังมือ มีหน้ามือ มีหลังมือด้วยนะ เออ หลังมือนี้นะคะ อันนี้ไม่ถนัดแล้ว ดูดี ดูดี ไม่ถนัด ถ้าหลังมือต้องใช้มือขวา เห็นไหม เรารู้ด้วยตัวเราเองค่ะ เรารู้ด้วยตัวเราเอง สวยกว่าอีก เพราะข้างนี้เราถนัดในการใช้หลังมือ ข้างนี้เราถนัดในการใช้หน้ามือ แต่ถ้าคว่ำมือเราจะใช้ข้างนี้ เห็นไหม เรารู้ด้วยตัวเราเอง อันนี้ก็ฝึกบ่อยๆนะจ๊ะ คิดว่าวันนี้เป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ แม่พ่อหมอแม่หมอมือใหม่ ได้ได้บ้างนะ หากสนใจในเรื่องของการติวเตอร์ไพ่นะคะ รบกวนกดกด subscribe นะคะ เพื่อว่าเราจะได้มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการอ่านไพ่การดูไพ่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แม่หมอก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะ น่าจะได้อะไรบ้างจากการกรีดในคลิปกรีดไพ่ในครั้งนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย